สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มารีวิวแผ่นไม้หลุมพอนะครับผม ซึ่งไม่ได้เป็นแผ่นจากต้นนะครับผม แต่ว่าเป็นแผ่นจากแก่นรากนะครับผม ซึ่งก็มีความโค้งๆหน่อยนี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆแผ่นนี้นะผมตั้งใจจะเอามาทำเป็นแผ่นโต๊ะนะครับผม แต่ว่าพอวางบนขาแล้วนะมันโค้งนะครับผม โค้งเป็นรูปกระทะนะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ก็มามันเป็นที่นอนซะ ครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับผม ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ นี่ครับรอบๆนะครับ ความหนาก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมความหนา แต่ก็ไม่ได้เท่ากันทั้งแผ่นนะผมเพราะว่า มันโค้งๆนะผมนี่ครับ นี่ก็หนาหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ก็บางหน่อยนะครับผมข้างล่างมันเป็นปีกอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็บางๆนะครับ นี่ครับ ครับประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ โดยรวมแล้วนะครับ ขนาดนะผมเดี๋ยววัดให้ชมนะครับ กว้างสุดนะผมนี่ครับจากตรงนู้นถึงตรงนี้นะครับผมเมตร 10นะครับผม เมตร 10ก็ไล่มานะครับผม นี่ครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับผมนี่ครับ ตรงกลางก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1 เมตรนะครับผม ท้ายสุดนะผมท้ายสุด ก็ประมาณ80นะครับผม ความยาวนะผมความยาว ความยาวประมาณนี้ครับ2 เมตรนะครับผม2 เมตรกว่าๆครับผมนู่นครับ ก็เรียกว่าถ้าทำเป็นเตียงนอนนะครับผมคนเดียวนอนได้สบายเลยครับผม ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ว่า มันเป็นรากนะครับผม <laughs> ต้องเข้าใจว่ามันเป็นรากนะครับผมมันไม่ได้เป็นแผ่นไม้ที่แปรรูปจากต้นนะครับผมมันก็เลยแบบ บางบ้างหนาบ้างนะครับผมแต่ถามว่าความเหนียวความคงทนของไม้ที่เป็นแก่นนะครับผม มากๆนะครับผมทนมากๆ ครับประมาณนี้นะครับผมแผ่นนี้ ครับ คือเนี่ยผมวางบนขาไม้จวงนะผมไม้เทพทาโรนะครับผม ก็นอนเล่นสบายนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเทพทาโรนะครับผม แก่นเทพทาโรนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เตรียมไว้นะผมก็ไว้ทำขาบ้างอะไรบ้างนะประมาณนี้นะผมจริงๆแก่นนี้นะผมก็จะเป็นขาหน้าตัวนู้นได้นะครับผม ครับมันอยู่ที่เราดีไซน์นะครับ ครับ มาชมอีกแผ่นนะครับผม แผ่นนี้เป็นแคข่อยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าบางท่านอาจจะรู้จักนะบางท่านอาจจะไม่แน่ใจนะผมว่ารู้จักไหม แคข่อยนะผมเป็นไม้ที่เหนียวมากๆนะครับผม ให้ชมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันเป็นต้นนะครับผมต้นที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่า อันนี้ผมไม่ได้ผ่านะมันแตกออกมานะผมเป็นอย่างนี้ผมก็เลยตัดมาเป็นท่อนนะครับผม เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ชมนะครับผม จริงๆแผ่นนี้นะครับผมเนี่ย ถ้าเราไปเป็นโต๊ะได้นะครับผมแต่ว่าต้องลงกบให้เรียบนะครับผม เรียกว่าความทนทานสวยงามนะผมไม่แพ้หลุมพอเหมือนกันนะครับผม <laughs> ทนเอามากๆครับ เรียกว่าตอนผมเลื่อยนะผมเลื่อยกระโดดเลยนะมันเหนียวเอามากๆครับผม ครับเดี๋ยวผมไม่ชมนะครับ จริงๆผมมีอยู่หลายอันนะผมแผ่นแบบนี้แต่ว่าพอดีผมทำขา โต๊ะไปแล้วนะครับผม ก็เหลืออยู่แผ่นเดียวนะครับ นี่ครับขนาด ครับ ความกว้างนะครับผม กว้างประมาณนี้ครับไม่มากนะครับผม ความยาวนะครับ กว้างอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับประมาณ50นะครับ สะท้อนแสงครับ ประมาณ50 <laughs> ไม่ถึงนะครับ40กว่า ความยาวนะครับความยาว ก็ประมาณ 90 นะครับผม จะประมาณนี้ครับผม ประมาณ 90 ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าทำเป็นแผ่นโต๊ะนั่งทานกาแฟนะครับ ก็โอเคนะครับผมแต่ว่าต้องปรับให้เรียบก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นต้นนะครับผมจริงๆ แล้วก็มันแตกออกเป็นซีก ผมก็เลยหั่นมาเป็นอย่างนี้นะครับเอามาทำขา ครับ นี่ครับด้านนี้นะครับนี่ครับ ต้องลงกบนะครับผมลงกบถึงจะได้แบบเรียบนะครับ ครับ แต่ว่าเรียกว่าสวยงามเอามากๆนะครับผมเคยทำโต๊ะ ทำขาโต๊ะไปขายให้เพื่อนนะครับผม เพื่อนชอบนะครับผม <laughs> ว่า ดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นแคข่อย มันทนเหนียวลายมันสวยมากครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ